ปิดความลับไม่อยู่แล้วครับเพื่อนๆ นี่คือภาพวาดที่แพงที่สุดในโลก เพราะเป็นภาพวาดที่ถูกวาดด้วยความร้อนสูง เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างดาวนะครับ สังเกตนะครับ ดูที่เทียนนะครับ ตัวอย่าง ถ้าเราเอาไฟมาเผาที่เหล็ก แล้วเราวาดไปที่เทียนเป็นรูปรอยยิ้ม สังเกตดูให้ดีนะครับว่าตรงนี้ครับมันจะเป็นร่องเทียนขึ้นมาละลาย แล้วเกิดขอบเป็นสันซ้ายและก็ขวาแบบนี้ ซึ่งในหินก้อนนี้ครับเพื่อนๆ มันเป็นร่องดำไหม้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ พอเป็นร่องดำไหม้อย่างชัดเจน ตรงนี้จะเป็นรูปหัวของมนุษย์ต่างดาว ถ้าเพื่อนๆแคปแล้วขยายอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นตาจมูกปากอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ และที่พิเศษก็คือในวงการภาพวาดนะครับ ภาพวาดที่แพงที่สุดในโลกคือภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งเป็นภาพโมนาลิซามีมูลค่า 31,000 ล้านบาท นี่แค่1ใน 310% เท่านั้นเอง ก้อนเล็กก้อนละ100 ล้าน ก้อนใหญ่ก้อนละ 1,000 ล้าน ข้อพิเศษก็คือ 1 เป็นวัสดุที่เฉพาะเป็นหินแข็งนะครับ 2 หินตัวเนี้ยถูกละลายและเป็นภาพวาดแบบเทียน 3 นี่ก็คือ ต้องวัดค่าพลังทางวิทยาศาสตร์ได้ แล้วก็ 4 คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ 4 นี่ก็คือว่า อย่างเช่นก้อนนี้ครับ สามารถดูภาพได้ทั้งแนวตั้ง แนวนอน แนวซ้าย แนวขวา เกิดเป็น 4 เรื่องราว เกิดเป็น 4 ภาพ 4 ตัวละครขึ้นมา ซึ่งโดยปกติแล้วเราไม่เคยเห็นภาพวาดไหนบนโลกนะครับ ที่จะสามารถทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ ในหินก้อนเดียวได้ และหินแต่ละก้อน อย่างเช่น 2 ก้อนใหญ่ยังสามารถดูภาพเป็น 3 มิติได้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เอาไฟไปเผาที่เหล็กนะครับ เหล็กอมความร้อน เหล็กยังไม่ได้แดงเลยนะครับ วาดเข้าไปที่เทียน เทียนก็ละลายแล้ว แล้วอะไรล่ะครับเพื่อนๆ อะไรล่ะครับที่ทำให้หินเนี่ยละลายได้แบบเทียนจนเกิดภาพวาดขึ้นมา นี่คือเป็นภาพวาดบนหินที่แพงที่สุดในโลกที่ไม่ได้ถูกมนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นภาพวาดที่ถูกใช้ความร้อนสูง เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างดาวนั่นเองนะครับ การละลายทุกอย่างนะครับ รอยดำไหม้ปลอมกันไม่ได้ เพราะวัสดุที่ใช้ของเขาเนี่ยมันจะมีแร่ที่สามารถวัดค่าพลังงานได้ นั่นคือวัสดุข้อแรก 2 ก็คือครับ ถูกวาดด้วยความร้อนสูง เกิดรอยไหม้ดำไหม้ละลาย 3 มันสามารถวัดค่าพลังได้อย่างที่ผมบอก เพราะมันตรงกับข้อแรกวัสดุที่ใช้มันวัดค่าพลังงานได้ มันจึงมาข้อที่ 3 วัดค่าพลังงานทางวิทยาศาสตร์ได้ แล้วข้อที่ 4 ครับเพื่อนๆ ข้อที่ 4 ก็คือภาพบางก้อนดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน บางก้อนดูได้แนวตั้งแนวนอนแนวซ้ายแนวขวา เกิดเป็นเรื่องราว 4 ภาพ 4 ตัวละคร ซึ่งไม่มีที่ไหนทำได้แบบนี้มาก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะอย่างที่บอกนะครับ ความหายากของมันนี้เป็นระดับที่เรียกว่า rare item หรือว่า unique หายากกันเลยทีเดียว เพราะไม่มีบล็อก ก้อนเดียวแต่ละก้อนเนี่ยเกิดภาพขึ้นมาเป็นก้อนเดียวล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้น มันหายากแน่นอนครับ ราคาประเมินค่าไม่ได้นะครับ ซึ่งในวงการภาพศิลปะเนี่ย โอ้โห ถือว่าสุดจริงๆนะครับ วงการภาพศิลปะนี่ไปที่ 31,000 ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่ก้อนนี้ยัง100 ล้านอยู่เลย เหมือนกับก้อนนี้ 1 บาท แล้วภาพวาดระดับโลกราคา 310 บาท ก้อนนี้100 ล้าน ภาพวาดระดับโลกราคา 31,000 ล้านบาทนั่นเอง ตัวนี้พันล้านนะครับ ก้อนนี้ก้อนใหญ่พันล้าน ดู 3 มิติได้ด้วย เป็นหัวเอเลี่ยนได้ด้วยนะครับ 2 ก้อนใหญ่นี่จะพิเศษนะครับ ดูเป็นหัวเอเลี่ยนได้ด้วย เป็นเผ่าพันธุ์ไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แต่ที่สำคัญครับพันล้านราคาก็แค่เท่าไหร่ครับ 10% นะครับ ถูกไหม พันล้านจาก 31,000 ล้านนะครับพันเสร็จแล้วก็หมื่นใช่ไหม31,000 ล้าน ก็เท่ากับประมาณ10%จาก 31%นั่นเองนะครับ ถูกไหม1ส่วนจาก 31 ส่วน เพราะว่า 1 มันคือ 1,000 นี่ แล้วถ้ามี 31 มันจะเป็น 31,000 โอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ